สวัสดีครับ คลิปนี้ดูงานจากค่าย MoshowToys นะฮะ กล่องนี้ผมได้มาจากเพจ TK ทออนไลน์นะครับ ใครดูคลิปนี้และสนใจนะครับ ก็ตามไปสอบถามราคากันได้ที่เพจครับ ในกล่องจะมีคู่มือนะครับ แล้วก็เป็นใบรับประกันมาให้นะฮะ เนื้อหาข้างในคู่มือนะครับ ก็จะบอกว่ามี part อะไรมาให้บ้างนะครับ เป็นตัวหุ่นนะครับ แล้วก็ part ต่างๆนะฮะนี่ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ใส่เป็นแบตเตอรี่เบอร์ AG1 นะครับ2ก้อนนะฮะ ก็มีระบบไฟนะครับ แล้วก็จะบอกจุดขยับนะครับ ตรงไหนขยับอะไรยังไงได้บ้างนะฮะนี่ใส่ถ่านนะครับ แบตเตอรี่นะครับนี่ตรงหน้าอกนะฮะ นี่ ประมาณนี้ฮะตัวงานจะใส่มาในถาดพลาสติกนะครับ2ถาดแยกกันนะครับ ถาดนี้เป็นถาดที่ใส่ตัวหุ่นมานะครับ เป็น part มานี่นะครับ เป็น part effect แล้วก็ตัวหุ่นจะใส่มาในห่อพลาสติกแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกถาดหนึ่งนี่ จะมีเป็น part มือนะครับเนี่ย part มือนะครับ part ต่างๆอันนี้น่าจะเป็น part อาวุธของเขานะฮะ แล้วก็จะเป็น part ฐาน อันนี้มีอะไรมาให้ด้วย แล้วก็ นี่ตรงฝากล่องนะครับ จะมีเป็น part มาอีก ดูตัวงานนะครับของผมตัวนี้ชิ้นส่วนหัวไหล่เนี่ยมันหลุดมาจากโรงงานนะครับ เขาน่าจะ ติดแบบนี้นะครับ นี่ แล้วมันก็ลงไม่สนิทหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ มันก็เลยหลุดออกมา ก็ดูแล้วเนี่ยนะครับ ตรงนี้มันเป็นตัวรับเขี้ยวใช่ไหมตรงนี้ชิ้นส่วนนี้มันอยู่ใต้เห็นไหมมันจะเป็นเขี้ยวอยู่ใต้ part เกาะ เอานิ้วดันออกมาเนี่ยไม่ออกค่อนข้างแข็งนะ ตัวผมไอ้ตรงเขี้ยวเนี้ย ไม่ออกนะครับนี่ คือดูนิ้ว คือต้องใช้แรงประมาณหนึ่งอย่าไปใช้แรง ของนิ้วกดออกมานะฮะ ใช้ตัวนี้งัดดีกว่า ตัวที่ไว้งัดชิ้นส่วนกันพา นี่ นะครับ ถ้าเกิดใครเจออาการแบบนี้ก็ลองดูนะฮะ ติด part หัวไหล่เข้าไปได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าในส่วนของจุดขยับหัวไหล่เนี่ยมันจะค่อนข้างฝืดนะฮะ ฝืดนิดนึงอ่ะ เนี่ย มันถึงเอานิ้วดันออกมาไม่ออกนะครับ ต้องเอาตัวอะไรงัดออกมา แล้วก็ลองแกะให้ดูเลย เขาก็จะเป็นฟองน้ำนะครับ ลองมาตามข้อต่อต่างๆ ที่มันจะเป็นจุดที่เกิดการเสียดสีกันในกล่องได้นะครับ ตอนที่ขนส่งเนี่ย นี่ตัวนี้ ดูคร่าวๆนะครับ เป็นชิ้นส่วน ทำสีหลายจุดเหมือนกันนะครับเนี่ยชิ้นสีน้ำเงินเนี่ยโอ้จริงๆน่าจะเกือบทั้งตัวเป็นชิ้นส่วนทำสีนะครับ ราคามันถึงจะค่อนข้าง สูงนิดนึง นี่นะครับ แล้วก็จะมีเป็นพลาสติกนะครับห่อในส่วนของที่เรียกผมเรียกว่าเส้นผมเขาแล้วกันเนี่ย จะเป็นพลาสติกห่อมา เดี๋ยวต้องแกะหลังกล้องนะฮะ แกะหน้ากล้องน่าจะไม่ work ติด part กระโปรงเข้าไปเพิ่มนะครับ ชิ้นค่อนข้างจะใหญ่เลยสำหรับ part กระโปรงนี่นะฮะแล้วก็ในส่วนหัวนะครับ ดูสีที่ส่วนหัวก่อนนี่ ดูผ่านๆเนี่ยจริงๆ อาจจะคิดว่ามันเป็นสีโทนเดียวกันนะครับ ทั้งตัวสีน้ำเงินเนี่ยแต่ว่าจริงๆเนี่ยในส่วนหัวเนี่ยไม่ใช่นะครับ ส่วนหัวเนี่ยเขาใช้สีที่มันมีเกล็ดสีนะครับ เป็นเกล็ดเงินสีเงินอยู่ข้างใน มันทำให้มันเล่นแสงมากกว่านะครับ แล้วก็ค่อนข้างเงานะครับเนี่ย มันก็เลยดูเด่นนะในส่วนหัวมันก็เลยสีมันก็เลยดูสวยกว่าส่วน part อื่นนะครับ part อื่นจะเป็นสีน้ำเงินปกติเลยทั่วๆไปนะฮะในส่วนหัวมันจะใช้เป็นสีเขาเรียกว่าอะไรสี metallic ไหม เนี่ยนะฮะอยู่ข้างในเนื้อสีนะครับ แล้วก็ในส่วนของผมเนี่ยนะฮะนี่ มันสามารถดัดทรงได้นะครับเนี่ย เข้าใจว่าน่าจะมีลวดอยู่ข้างใน นี่ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ในส่วนของการขยับนะครับ หัวไหล่อย่างที่บอกไปแล้วว่ามันค่อนข้างจะแข็งนะ เวลาเราจะขยับต้องระวังนิดนึงอ่ะผมคิดว่าตรงหัวไหล่ในตัวที่ผมรีวิวอยู่เนี่ยอาจจะต้องระวังเพราะว่าเวลาจะยก part หัวไหล่เนี่ยมันจะแข็ง นะฮะระวัง แล้วก็ในส่วนของการขยับนี่ มันสามารถดึงออกมาได้ขนาดนี้นะแขนนี่จุดขยับนะครับ แล้วก็งอได้ประมาณนี้ นี่นะครับ มือแทบจะติดหัวไหล่เลยนะฮะแล้วก็ตรงหน้าอกนะครับ สามารถเปิดไฟได้นะครับ ใส่แบตเตอรี่เข้าไป ผมยังไม่ได้ใส่นะ ไม่รู้ว่ามีแบตเหลือเปล่า AG1 นะครับ เดี๋ยวลองใส่ดู ใส่ถ่านเรียบร้อยนะครับ ลองเปิดระบบไฟนะครับ ตัวนี้เปิดระบบไฟด้วยแม่เหล็กนะครับ ก็สามารถใช้ชิ้นนี้นะครับที่เขาแถมมานะครับ เปิดไฟได้ ไฟจะเป็น2 step นะครับ step แรกคือติดนิ่งนะฮะแบบนี้ step ที่2นะครับคือจะค่อยๆติดขึ้นมา จุดขยับตรงเอวนะครับ สามารถขยับได้นะครับนี่ ก้มได้นะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงกระโปรงนะครับ ตรงกระโปรงเนี่ยมันจะมีเป็นแกนนะครับ แกนเสียบในส่วนของกระโปรงอยู่ มันไม่สามารถขยับขึ้นลงได้นะ ในส่วนของแกนเนี่ยจะแข็งๆเลยนะฮะ น่าจะเป็นชิ้นอัลลอยด้วยนะครับ เราสามารถขยับกระโปรงได้โดยการขยับเฉพาะชิ้นกระโปรงเท่านั้นนะฮะเนี่ยที่เป็นชิ้นตรงนี้นะ ขยับขึ้นลงจากตรงแกนของตัวกระโปรงนะครับ ไม่ใช่แกนของตัว body หุ่นนะฮะ ตัว frame อะนะครับเนี่ยมันจะมีแกนอยู่ข้างใน ตรงนี้ขยับไม่ได้นะครับ แล้วก็ชิ้นกระโปรงเนี่ยมันจะมีเป็นบานพับอยู่เนี่ยสามารถขยับได้ นี่ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของขานะฮะ ขาเนี่ยมีจุดสวิงขานะครับ ทุกตัวตอนนี้หุ่นยุคใหม่เนี่ยนะครับจะมีตัวสวิงขาแบบนี้ นะฮะ ก็สามารถยกขาจัด action ที่ยกขาสูงๆได้นะครับเนี่ย เวลาขยับนะฮะก็จะมีลูกเล่นนะครับชิ้นส่วน part ก็จะขยับตามมาตรงนี้ เดี๋ยวนี้ ตัวไหนไม่มีลูกเล่นจุดขยับแบบนี้คือเชยมากเลย เขาต้องมีกันทุกตัวนะฮะ และยิ่งถ้าเกิดเป็นตัวใหญ่ๆอย่าง1:72อะไรพวกนี้ลูกเล่นยิ่งเยอะนะครับแล้วก็ในส่วนของเท้านะฮะสามารถขยับขึ้นลงได้ นี่เท้า ข้างนี้จะแข็งหน่อยข้างนี้ของผมจะมาหลวมๆนิดนึงนะครับแล้วก็ใต้เท้านะครับจะมีเป็น นี่เป็นแม่เหล็กนะครับแม่เหล็กสำหรับช่วยยืนนะครับเวลายืนกับฐานของโมโชเนี่ยนะฮะเขาจะมีฐานที่ข้างใต้เนี่ยมันจะมีเป็นแผ่นเหล็กอยู่ไอ้พวกเท้าที่มันฝัง แม่เหล็กมาแบบนี้นะครับมันจะช่วยให้ยืนมั่นคงขึ้นนะฮะนี่ ชิ้นนี้นะครับเป็นชิ้น backpack นะครับเป็นชิ้นที่ประกอบจาก part ต่างๆที่เขาให้มานะครับดูตามคู่มือนะฮะประกอบไม่ยากนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับขาจับตรงนี้มันเป็นอัลลอยนะครับก็ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับแล้วก็เวลาเสียบชิ้นนี้นะครับเข้าไปกับชิ้นนี้จะค่อนข้างแน่นนะครับก็เวลาใส่ก็พยายามดูดีๆนะครับเนี่ยขยับยังไม่ค่อยจะได้เลยนะครับใส่ค่อนข้างยากนะแน่นนะครับแล้วก็ part ตรงนี้นะฮะมันจะมีเป็น part effect ให้เล่นด้วยนะครับอย่างตรงนี้นะครับเป็นเดี๋ยวก่อนนะมันดึงได้ นี่นะครับก็ติด part effect เข้าไปนะครับเหมือนเป็นไอพ่นนะฮะ แต่ว่า part effect เนี่ยเอาจริงๆหน้าตามันก็จะดูแบบ อย่างเงี้ยอย่างที่เห็นเนี่ยมันก็จะไม่ได้สวยอะไรมากนะครับ แต่ก็ให้รู้ว่ามีไอพ่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ในส่วนของ ตรงนี้นะครับมันติต่างว่าเป็นปลายปืนนะครับเป็นปลายกระบอกปืนเหมือนยิงแสงออกมา นี่อย่างนี้นะครับแต่ว่าถ้าดูอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยเห็นภาพต้องลองติดเข้าไปกับตัวหุ่นก่อนนี่ feel ประมาณแบบนี้ part effect นะฮะ ติด backpack นะครับก็ดึงชิ้นข้างหลังออกมาเนี่ยชิ้นนี้นะครับจะเป็นช่องสำหรับเสียบเข้าไปใส่เข้าไปด้านหลังนะครับ นี่ อย่างที่บอกนะครับก็จะเห็นภาพมากกว่านะครับเหมือนยิงปืนออกมานะครับ part effect นะครับแล้วก็จะเหมือนมีไอพ่นด้วยน่าจะเป็นไอพ่นเนาะนี่ประมาณนี้ฮะชิ้นนี้นะฮะน่าจะเป็น part อาวุธของเขานะครับลักษณะเหมือนธนูนะครับก็มีจุดขยับนะครับสามารถขยับได้นะครับพับได้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็สีสวยนะฮะทำสีมาดูดีมากเลยนะครับแล้วก็ไม่มีตำหนิเลยนะนี่ นะครับเขาแยกชิ้นส่วน layer สีมาสวยอ่ะผมชอบนะครับ detail ของธนูเนี่ยสวยเลยแต่ว่าการจะถือธนูเนี่ยอันนี้ จับดูก็ไม่หนักนะเบาด้วยนะครับน่าจะเป็นพลาสติกทั้งอันเลยไม่มีชิ้นเหล็ก การถืออาวุธเนี่ยนะครับเราก็ต้องเอามือนะฮะที่มันมีลักษณะการถืออาวุธมาใส่นะครับมือเนี่ยนอกจากมือที่มากับตัวหุ่นเนี่ยเขาจะมีมือมาให้อีก5แบบนะครับ5คู่นี่นะฮะ1 2 3 4 5ก็เลือกเอามือที่มันสามารถถืออาวุธได้นะครับน่าจะเป็นมือชิ้นนี้นะครับประมาณคู่นี้แหละนะครับเดี๋ยวลองดูฮะการถือ part อาวุธนะครับดึงชิ้นนี้ออกมานะฮะเป็นด้ามจับนะครับแล้วเราก็เอาด้ามเนี่ยนะฮะใส่เข้าไปในมือ นี่นะครับแล้วก็สามารถถือได้แล้ว ลองติด part เข้าไปกับตัวหุ่นนะครับโดยการเปลี่ยนมือนะครับนี่นะฮะแล้วก็ลองเขย่าให้ดู ไม่มีหลุดนะครับไม่มีร่วงเลยนะครับดีมากข้อต่อแน่นนะครับสามารถติด part ทุกชิ้นที่เขาให้มาได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็น part เนี่ยผมลองแล้วนะครับพอติด part นี้เนี่ยนะครับน้ำหนัก balance มันจะเทไปทางด้านปลายๆหน่อยมันอาจจะมีแขนร่วงนิดนึงนะก็ไม่เท่าไหร่นะครับไม่ถ่วงเท่าไหร่นะก็สามารถติดได้นะครับตั้งโชว์เนี่ยแขนไม่ตกนะฮะ แต่ว่าจะกินที่นิดนึงถ้าเกิดติด part effect ไว้แบบนี้นะครับถอดมันน่าจะประหยัดที่มากกว่านะครับในการตั้งโชว์เนี่ย ตัวหุ่นนะครับสามารถยืนได้ด้วยตัวเองนะครับไม่ต้องใช้ฐานก็ได้นะครับถ้าเกิดเป็นการยืนด้วยท่า basic นะครับก็จัดนะฮะรูปทรงแบบนี้นะครับสามารถยืนได้นะฮะ มันเป็นการประหยัดพื้นที่ในตู้โชว์ด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดอยากยืนจัดท่า action เยอะๆนะครับอย่างตัวหงอคงที่ยืนอยู่ข้างๆเนี่ยอาจจะต้องใช้ฐานช่วยนะครับฐานเขาก็ค่อนข้างมั่นคงนะครับไว้ใจได้ว่าไม่ล้มแน่นอนนะฮะ สรุปตามความเห็นส่วนตัวนะครับเอาจริงๆเนี่ยผมไม่รู้จักนะครับตัวนี้รู้แค่ว่ามันเป็น character จากเกมนะครับแต่ชื่อของ MoshowToys เนี่ยเขาการันตีอยู่แล้วนะครับว่างานดีนะครับสีสวยข้อต่อจุดขยับลูกเล่นต่างๆเนี่ยตามมาตรฐานของค่ายเขานะครับสำหรับผมเนี่ยนะฮะส่วนตัวที่ซื้อมาเนี่ยไม่มีความรู้สึกว่าผิดหวังหรือว่าเสียดายเงินเลยนะครับมันงานมันดีนะครับแล้วก็สวยมากนะฮะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ